จันเจ้า จันเจ้า จันเจ้าได้มอเตอร์ไซค์ใหม่แล้วนะ โอ้ มอเตอร์ไซค์คันแดง ใครซื้อให้น้อ <laughs> ได้ ได้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าใหม่ คุณพ่อซื้อให้ อ๋อ คุณพ่อซื้อให้จันเจ้าแล้วนะ สวยจังเลย เร็ว บึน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  บึน มาขี่มาหาตาเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอ้ยโอ้ยสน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  ตุ้ม <laughs> ตายตายจันเจ้าเร็วเร็ว มาทางพี่ลูก จันเจ้ามาทางพี่มาหาตาดิเร็ว มาพี่มาพี่มาหาตานี่ ขี่มาพี่ บึนบึน บิดมา บิดมาพี่ เร็ว เร็ว บึนบึน โทษเดี๋ยวชนอีกได้อลูก บึน มาค่อยๆมา โอ้ ได้รถงามเลยนะ เออ เออ ไปยิ้มเลย เอ้ย โอ้ คือสิมักแล้วนะ อืม อย่าหัวเราะใหญ่เลย <laughs> เร็ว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  บึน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  มาพี่ มาพี่ มาหาตาพี่